กันจะได้ดูนี่
สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งทุกท่านมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสำหรับทุกท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถที่ได้รถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ไว้สามหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพต้นปลายทางสถานีหาดใหญ่ครับ รถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามหนึ่งนะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ครับที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ขบวนนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษนะฮะทักษิณารัถย์นะครับ ต้นทางกรุงเทพนะฮะปลายทางหาดใหญ่ นะครับจอดที่สถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับแล้วก็สถานีต่อไปคือสถานีรถไฟราชบุรีนะครับ เป็นรถไฟที่ทันสมัยที่สุดในเวลานี้นะครับ